ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนสร้างบ้าน The Sims นะคะ นี่ ก็วันนี้นะคะเราจะมาใน
นอนค่ะคุณลูกนอนค่ะ
ธีมวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะ ก็เป็นบ้านค่อนข้างที่หลังจะ
นอนสิจ๊ะแม่จ๋า
เล็กหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเอาภายในตัวเมืองก็พอเนาะ
พูดแม่จ๋าพูดไม่หน่อย พูดก่อนเร็ว
ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องหาพื้นที่โล่งๆนะ เราก็ซื้ออันนี้แล้วกันนะคะ
ลามากเลย
DIY สร้างบ้านนี้เป็นคลิปที่ด้นสดนะ ไม่รู้ว่าบ้านจะออกมาสวยหรือเปล่า บ้านหลังนี้จะไม่มีสระน้ำนะคะ นี่ แปลนบ้านก็แค่นี้ นะคะ เราก็เอาไม่ใหญ่อยู่แล้วเนาะ โอเค แล้วก็จะเว้นหน้าบ้านไว้แค่4ช่องนะคะ นี่ แล้วเราก็ สร้างไปเลย ขนาดนี้เราจะเอาเท่าไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ ตามใจชอบเลยนะ แล้วก็สร้าง ขนาดของ ทางเชื่อมเข้าบ้านด้วยนะคะ เอาเป็นป้อมเล็กๆก็พอ เดี๋ยวไม่เอา เอาผิดทำผิด 4ช่องเหมือนกัน โอเค นี่แล้วก็จะได้ห้องเล็กๆขนาดเท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สร้างส่วนของ ห้องครัว ห้องครัวเราจะเอาแค่นี้พอ เราไม่เอาใหญ่มาก แต่ว่าห้องครัวเราจะ ชิดติดขอบเลย นี่แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็สร้างห้องนอน เสร็จแล้ว ต่อไป จะมาดูส่วนของห้องครัวกันก่อน ห้องครัว เราจะใช้เป็นแบบนี้นะคะ ลวดลายห้องครัวนะ ธีมคริสต์มาสนะคะ นี่ ดูโบราณโบราณ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะวางไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยห้องครัวเราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาตกแต่งห้องครัวสักหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาเซตฟองดูนะคะไว้ตรงนี้ แล้วก็ ไปดูในพวกครัวดีกว่า แล้วก็จะเอาพวกบาร์นะคะตั้งไว้ นี่ติดกับตรงนี้เลย ก็เอาตู้เย็นนะคะ ไว้อย่างนี้ ห้องครัวก็ปกตินะ เหมือนห้องครัวอื่นๆที่พลอยสร้างนะ แล้วก็เอา ตัว เหมือนดูดควันนะคะ ติดตั้งไว้ นี่ ห้องครัวนี่ยังไม่คิดอะไรมาก ก็วางของตามใจชอบเลยค่ะว่า เราอยากจะ วางอะไรบ้าง ก็วางได้หมดเลย โอเคค่ะ พลอยก็ จะวาง แค่นี้แล้วกัน แล้วเราก็มี คุกกี้นะ เป็นพวกคุกกี้วันคริสต์มาส แต่กินไม่ได้หรอก ตกแต่งเฉยๆ แล้วก็เอาอันนี้ เหมือนโคมไฟมั้ง ใช่เปล่า ไม่แน่ใจ เสร็จแล้ว เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับห้องครัว ต่อไปเรามาดูห้องนั่งเล่นดีกว่า ห้องนั่งเล่น อันนี้ต้องคิดแล้ว ตกแต่งไงดีอะ เดี๋ยวเอาประตูวางก่อนแล้วกัน ก็จะวางไว้สำหรับเชื่อมห้องครัวนะคะ แล้วก็ทางเข้าบ้าน แล้วก็ประตูหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ประตูห้องน้ำ แล้วสุดท้ายก็เป็นประตู ห้องนอน โอเคค่ะ ต่อไป แล้วก็วางต้น คริสต์มาสนะคะ ไว้ตรงไหนดีอะ ตรงไหนสวย อ่ะ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ คิดสดๆ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะ มีเก้าอี้ไหมอ่ะ เฮ้ย อันนี้สวยอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาประมาณนี้ เอา2อันเนาะ ลงไปไหมเอาอะไรอีกดีอะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ โต๊ะวางกาแฟ Coffee table ไว้ตรงไหนอะ นี่หรอ เออ ตรงนี้ดีกว่า ไว้ตรงนี้นะคะ นี่โต๊ะอะไร โต๊ะทั่วไปวางไว้ ช่างมัน เฮ้ย มีต้นไม้ ต้นไม้เอาไว้ไหนดีอะ นี่ไหม เอ้ย นี่หัวมุม คิดออกแล้ว จะวางแปลนบ้านยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะเอาโต๊ะดินเนอร์นะคะ วางไว้ เดี๋ยวมาหน่อย ตรงนี้ เก้าอี้ เอาเป็นเก้าอี้ตัวไหนดีอะ เฮ้ย อันนี้ dinner chair เก้าอี้ของมันมั้งคะ ไม่แน่ใจนะ แต่ก็สวยดี อันนี้เป็นบ้านสำหรับ คนที่ไม่อยากได้บ้านหลังโตๆนะ ก็คือแบบเป็นบ้านชั้นเดียวเรียบๆง่ายๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก เอ้ย เตาผิงไฟ ไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ไหม สวยไหม ไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ เอา โคมไฟไว้ตรงนี้ ไว้บนโต๊ะ เฮ้ย บ้านเด็กเหรอ บ้านคริสต์มาส ไว้ตรงนี้ดีไหม เราแค่ตกแต่งเฉยๆเนาะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้อะไรอะ หุ่นไว้ตรงไหน ไว้ตรงนี้แล้วกัน อะไรอีกอะ ต้นคริสต์มาสถ้าเรามี2ต้นนี่มันจะสวยไหม คิดว่ามันจะสวยไหม พลอยว่าก็ได้นะ เดี๋ยวอันนี้ออก อ่ะ ขายทิ้งไปก่อน โอเค ไว้ตรงนี้แทน ลองดู เฮ้ย ได้ ก็สวยนะ ก็ดูอีกแบบนึงอ่ะ อันนี้เอาไว้ไหนดี ไว้บนโต๊ะ ย้ายประตู อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไฟ โอเค เราก็ติดไฟไว้ทั่วๆเลยนะคะ พลอยจะติดไว้ตรงประตูหน้าบ้านแล้วกัน ติดไว้ทุกประตูเลย โอเค มาดูส่วนต่อไปเป็นส่วน ห้องนอน ห้องนอนเดี๋ยวเราจะ ปล่องไฟไว้ด้วย แล้วก็ เตียงนอนนะคะ นี่ มีเป็นเซตมาให้เลยอะ เป็นเซตอันนี้ใช่ไหม มีเตียงนอนก็ต้อง เฮ้ย มีตู้เป็นเซตมาให้เลย ก็โอนะ แล้วก็เป็น คือโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ นี่ ไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วน ห้องน้ำกัน ห้องน้ำพลอยจะใช้เป็นโทนสีเขียวนะคะ เป็นห้องน้ำเล็กๆ ไม่ใหญ่ นี่อยากวางตรงไหนก็วางได้เลยนะ โอเคเรียบร้อย ต่อไปค่ะ เรามาดูส่วนของ ส่วนของอะไรดีอะเพราะว่ามันโล่งๆไหม เอาเก้าอี้ไว้นั่งตรงหน้าบ้านด้วยดีกว่า ไว้แบบนี้ เอาไว้เยอะๆนะคะ มันจะ ได้รกๆ เฮ้ย รูปอะไรอะ โอเค รูปอะไรไม่รู้ เราติดไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะเอาพรมนะคะ ก็เอาสีเขียว ไว้ตรงนี้ แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้ พื้นมันจะได้ไม่โล่งเกินไปนะคะ จะได้มีสีสัน โอเค แล้วต่อไป ก็วางทีวี บ้านหลังนี้นี่จะเป็นโทนสีเขียวสีแดงประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยอะไรมากนะ ของวันคริสต์มาสนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าบ้านกัน หน้าบ้านเหรอ แล้วก็จะมี ซันตาคลอส นี่ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มีลาย candy cane หรอ ติดไว้ตรงหน้าบ้านแล้วกัน นี่ candy cane โอเคค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็ เฮ้ย มีรถซันต้าด้วยอะ น่ารักจัง วางไว้ตรงนี้เลย snowman โอ้ย ไว้ตรงนี้ นะคะ ก็น่าจะหมดแล้วอะ น่าจะหมดแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสีพื้นห้องกันดีกว่า อันนี้ใช้เป็นห้องนี้อุ้ย สวย สวยสวย ร้านนี้อะ ไม่เอาไม่สวย นี่ไม่ work เป็นอันนี้แหละดีแล้ว อันนี้เป็นห้องอันนี้ดีกว่า แล้วก็เป็นอันนี้เนาะ ต่อไปค่ะเรามาดูส่วนพื้นกัน พื้นพออยากได้เป็นสีเดียวเราใช้เป็นสีขาว เฮ้ยสวยอะ เหมือนหิมะเลย แล้วก็ใช้เป็นโทนเดียวกันทั้งหมดทั้งบ้านนะคะ มันจะได้ดูไม่รกตา ไม่รกหูรกตา โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พลอยก็ได้สร้างหน้าต่างเนาะ หน้าต่างก็ติดทั่วไปเลยนะคะ นี่ติดทั่วไปเลย ก็เสร็จแล้ว พอมันตอนกลางคืนนะคะ คริสต์มาสแล้วก็ Candy Cane เนี่ยก็จะส่องแสง ก็ใช้ได้นะสำหรับการคิดสดๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ อยากให้สอนสร้างบ้านแนวไหน โทนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย